เรื่องชายแก่กับม้าประหลาด ณ หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ชายแก่ชื่อตาสม มีชื่อเสียงว่าเป็นผู้ที่เลี้ยงม้าที่ดีที่สุดในหมู่บ้าน เขารักม้ามาก และม้าของเขาทุกตัว แข็งแรง ฉลาด และว่องไวเป็นอย่างยิ่ง แต่มีม้าตัวหนึ่งที่เขารักเป็นพิเศษ ม้าสีดำ ตัวใหญ่มีชื่อว่าเจ้าเพลิง ม้าตัวนี้ไม่เหมือนตัวอื่น มีแววตาฉลาดและดูเหมือนจะเข้าใจภาษาคน ตาสมดูแลเจ้าเพลิงเป็นอย่างดี พวกเขาใช้เวลาทั้งวันด้วยกัน ขี่ไปตามทุ่งนาและป่ารอบหมู่บ้าน อย่างอิสระและเสรี วันหนึ่ง ขณะที่ตาสมกำลังนั่งถางหญ้าให้เจ้าเพลิงกินอยู่ จู่ๆก็มีชาวบ้านคนหนึ่ง เดินเข้ามาหาพร้อมกับข่าวลือที่น่ากังวล ตาสม ระวังตัวไว้นะ เขาว่าม้าที่ดูฉลาดเกินไป มันไม่ใช่ม้าธรรมดาหรอก ชาวบ้านกระซิบพร้อมทำหน้าแปลกๆ แต่ตาสมกลับหัวเราะและพูดว่า เจ้าเพลิงของข้าเป็นม้าที่ดีที่สุด ไม่ว่าจะมีข่าวลืออะไร ข้าก็ไม่เชื่อหรอก เวลาผ่านไปไม่นาน มีสิ่งแปลกๆเริ่มเกิดขึ้นในหมู่บ้าน ตั้งแต่ข้าวของหายไป จนถึงเสียงประหลาดที่ได้ยินในเวลากลางคืน ชาวบ้านหลายคนเริ่มสงสัยว่าเจ้าเพลิงอาจไม่ใช่ม้าธรรมดา พวกเขาสังเกตเห็นว่าเจ้าเพลิงมักจะหายตัวไปในตอนกลางคืน และกลับมาพร้อมกับความลึกลับ ตาสมเริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติ เขาจึงตัดสินใจแอบตามเจ้าเพลิงในคืนหนึ่ง เมื่อถึงเวลากลางคืน ตาสมแอบดูเจ้าเพลิงจากหลังต้นไม้ ทันใดนั้นเอง เจ้าเพลิงก็ก้าวออกมาจากคอกม้าอย่างเงียบๆ และเดินลึกเข้าไปในป่า มันหายไปในความมืด โดยไม่มีร่องรอย ตาสมแอบตามไป เขาพบว่าเจ้าเพลิงเดินลึกเข้าไปในป่า และหายไปในถ้ำลึกลับแห่งหนึ่ง เมื่อเข้าไปในถ้ำ ตาสมพบภาพที่ทำให้เขาตะลึง ภายในถ้ำมีแสงไฟจากคบเพลิงลึกลับ และเจ้าเพลิงได้กลายร่างเป็นชายหนุ่มรูปงามที่แต่งตัวด้วยชุดนักรบโบราณ ตาสมตกใจจนแทบล้มลง แต่เขาพยายามเก็บเสียงเอาไว้ เขาเห็นชายหนุ่มที่เจ้าเพลิงกลายร่างขึ้นมา นั่งอยู่บนก้อนหินใหญ่ และพูดคุยกับกลุ่มคนที่เหมือนจะเป็นโจร คืนนี้เราจะออกไปปล้นอีก ข้าจะแปลงร่างเป็นม้าเพื่อนำทางพวกเจ้า ชายหนุ่มพูดตาสมถึงกับตกตะลึง เมื่อเข้าใจว่าเจ้าเพลิงของเขาไม่ใช่ม้าธรรมดา แต่เป็นพวกนักรบสาบที่แปลงร่างเป็นม้าในเวลากลางวัน และกลับเป็นคนในเวลากลางคืน ตาสมกลับบ้านไปพร้อมความรู้สึกทั้งตกใจและผิดหวัง แต่เขาไม่ยอมให้ความลับนี้ทำลายชีวิตของเขาและหมู่บ้าน เขาคิดแผนอย่างรอบคอบ เขารู้ว่าถ้าปล่อยให้พวกโจรแปลงร่างปล้นไปเรื่อยๆ หมู่บ้านต้องพังพินาศแน่ ตาสมจึงวางแผนที่จะจัดการกับเจ้าเพลิง ในตอนที่มันยังอยู่ในร่างม้า เขาแกล้งทำเป็นไม่รู้เรื่อง และกลับไปดูแลเจ้าเพลิงเหมือนเดิม แต่ในตอนกลางคืน เขาก็เตรียมกับดักไว้ในป่าและถ้ำ เมื่อพวกโจรและเจ้าเพลิงแปลงร่างออกไปปล้น ตาสมแอบตามไปพร้อมชาวบ้านที่เขาแอบบอกไว้ เมื่อถึงเวลาที่พวกโจรแปลงร่างเป็นม้าและออกปล้น ตาสมและชาวบ้านเข้าจู่โจมพวกโจรกลางป่า เจ้าเพลิงในร่างม้ากำลังจะหนี แต่ติดกับดักที่ตาสมวางไว้ ทันใดนั้น เจ้าเพลิงแปลงร่างกลับมาเป็นชายหนุ่ม เขาโกรธและพยายามจะหนีไป แต่ชาวบ้านจับเขาไว้ได้ เจ้าเพลิงกลับยิ้มออกมาอย่างคาดไม่ถึง เจ้าแพ้แล้วตาสม เขากล่าวเบาๆ ก่อนที่ร่างของเขาจะหายวับไปในอากาศ กลับกลายเป็นเพียงฝุ่นธุลี ชาวบ้านต่างยืนงง ขณะที่ตาสมรู้สึกมันเป็นการลวงตาที่พ่อมดเจ้าเล่ห์ใช้เล่นงานพวกเขา และสุดท้ายตาสมก็ไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าเจ้าเพลิงเป็นอะไร แต่จากนั้นไป เขาไม่เคยเห็นเจ้าเพลิงหรือพวกโจรอีกเลย